สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทางช่อง YouTube นะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่อง Lookmoo Studio นะครับ ยังไงผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการปิดสถานะการแจ้งเตือนนะครับแอปพลิเคชัน Facebook และ Messenger นะครับ ก็คือเวลาเราเล่น Facebook หรือว่า Messenger นะครับ ก็เราจะเห็นว่าเพื่อนๆของเราออนอยู่ก็คือเป็นจุดสีเขียวนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนปิดนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยนะครับ ให้เราไปปิดตรงMessenger ก่อนนะครับ ก็เข้าแตะไปที่แอป Messenger นะครับ แล้วก็แตะที่โปรไฟล์ของเราตรงนี้นะครับ แตะเข้าไปเลย เสร็จแล้วเราจะเห็นว่าเขาเขียนว่าสถานะกำลังใช้งานนะครับ มันจะเปิดอยู่นะครับ ให้เราปิดตัวนี้นะครับ ให้เราโยกสวิตช์ปิดตัวนี้นะครับ แล้วก็แตะปิดไปเลยนะครับ เสร็จแล้วแตะเสร็จสิ้นแล้วก็ออกมานะครับ จากนั้นให้เราไปปิดใน Facebook นะครับ เพราะแอปพลิเคชัน 2 ตัวนี้จะพ่วงกันนะครับ ถ้าปิดตัวใดตัวหนึ่งก็จะยังเห็นเป็นจุดสีเขียวนะครับ แสดงสถานะการใช้งานอยู่นะครับ ให้เรามาปิดตรงในFacebook ของเราด้วยนะครับ แตะเข้ามาใน Facebook เสร็จนะครับ แตะตรงขีด3ขีดตรงนี้นะครับ แล้วให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างสุดนะครับ แตะตรงการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวตรงนี้นะครับ แตะเข้าไปเลย เสร็จแล้วให้มาแตะการตั้งค่าอีกรอบหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วให้เราเลื่อนลงมานะครับ ตรงคำว่าสถานะกำลังใช้งานตรงนี้นะครับ แตะเข้าไป เสร็จแล้วมันจะเปิดสวิตช์อยู่นะครับ ให้เรามาแตะปิดตรงนี้นะครับ แตะปิดไปเลยนะครับ แล้วก็แตะปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ยกสวิตช์แล้วนะครับ แค่นี้เองครับ ง่ายๆ เวลาทีนี้เวลาเราเล่น Facebook หรือว่าแชท Messenger อยู่นะครับ ก็จะไม่ขึ้นจุดสีเขียวนะครับ ไม่แสดงสถานะว่าเรากำลังเล่นอยู่นะครับ ก็ง่ายๆแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ ขอบคุณครับ